ค่ะ Facebook แล้วก็เออ เผื่อนี่ด้วยแฟนเพจ ยูไลค์นะคะเผื่อคลิปนี้ไปอยู่ใน ยูไลค์ ก็ทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ยก็อยากจะบอกให้คนไทยทุกคนได้ทราบนะคะว่า ประเทศญี่ปุ่นเขาสะอาดมากและอย่างหนึ่ง ตอนนี้กำลังพาน้องหมาออกมา อึมาฉี่ก็อย่าก็ตามหัวข้อคลิปแล้วนะคะ คลิปเก็บขี้หมากลับบ้าน หลายคนบอกว่าเอ้า ไอ้เชี่ย คลิป เก็บขี้หมากลับบ้านเนี่ยนะมึงจะทำทำไม นี่มันมีประโยชน์นะจ๊ะเนี่ย บ้านเมืองเขาสะอาดก็เพราะวิธีนี้แหละก็คือว่ากฎหมายเขา ไม่ให้คนทิ้งขยะและอย่าง พาหมาออกมาอึมาฉี่อ่ะ ต้องเอา ต้องเก็บขี้หมากลับบ้านด้วยนะโอเคค่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงพูดมาก อย่าเปลืองเน็ตคนดู ตัดภาพไปดูกันเลยค่ะ ก็จะต้องใช้อันนี้เนาะ นี่ คนญี่ปุ่นเขาก็ต้องทำอย่างนี้แหละ เก็บขี้หมาเข้าบ้านไปทิ้ง นะ ปล่อยไว้ตามถนนอย่างนี้ไม่ได้นะโดนตำรวจจับนี่เห็นไหม นี่แหละ นี่ นะ นี่อย่างนี้
อย่างนี้นี่อย่างนี้ เนี่ยแล้วก็เก็บกลับบ้าน
ค่ะเห็นภาพกันแล้วนะคะถ้าไงก็ ไปแล้วแค่นี้แหละ ถ้าคนไทยรัฐบาลไทยส่งเสริมแล้วก็ปลูกฝัง วินัยให้แก่ประชาชนชาวไทยบ้านเมือง เมืองไทยโดยเฉพาะกรุงเทพ และทุกๆพื้นที่ใน ประเทศไทยก็จะสะอาดเหมือนประเทศญี่ปุ่นนะจ๊ะ บ๊ายบายจุบุจุบุยศชา